สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณชอนหน้าไปโดนอะไรมาเอ่ย นี่ขอดูหน่อย คุณจะไปทำอะไรมาครับ
ไม่รู้
ไม่รู้เหรอ คุณชอนวันนี้เราจะทำอะไรครับ
อะโวคาโด
ไหนครับอะโวคาโด
นี่
เอามาทำอะไร
เอามาทำปั่นปั่นให้มันเป็นน้ำกิน
อ๋อ เป็นปั่นอะโวคาโด ใส่อะไรครับ อันนี้อะโวคาโดนะครับ
อะโวคาโด
ใส่
น้ำผึ้ง
น้ำผึ้งครับ มีอะไรอีกครับ
น้ำเชื่อม
น้ำเชื่อม มีอะไรอีกครับ
แก้ว
แก้วตวงน้ำเชื่อมกับน้ำผึ้ง แล้วก็นมอัลมอนด์นมอัลมอนด์รสจืดครับผมเริ่มเลยไหมครับ
นมอัลมอนด์ เริ่มเลย
เริ่มเลย
น่าจะปั่นเสียงดังกัน
อันแรกเราต้องใส่ อะไรครับ
ใส่นี่
ใส่อัลมอนด์ก่อน
ใส่
โอ้ยไม่ใช่ใช่ใส่อะไรนะ
อะโวคาโด
ใช่ครับ ใส่ในเครื่อง
ไอ้เครื่องปั่น
ปั่นของเรา ปึ๊บ
อุ้ยเยอะจังเลย
สองลูกครับ กินให้หนำใจ สองลูกเลยนะครับ ต่อไปใส่อะไรครับ
หมดเลยเหรอ
หมดเลย ต่อไปใส่อะไรครับ
นี่
ใส่นม โอเค จะใส่กี่กล่อง
ฉันตาเอาใส่นมเองนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งบีบอย่าเพิ่งบีบแล้วช้อนถึงเหรอ ถึงไหม
ถึง
โอ้ย <laughs> อ่ะช้อนคุณช้อนบีบตรงนี้ นี่
กี่ตรงนี้
ปืด ปืดปืด
กลิ่นหอมมาก
กลิ่นหอมมาก น่ากินจังเลยอ่ะ
ต่อไป
ต่อไป
จะตัดเองกว่า
อันนี้มันแข็งน่ะ เดี๋ยวเอาไว้คราวหน้าให้ชอนตัด อันนี้มันแข็งมาก มันไม่เหมือนซออย่าเพิ่งบีบนะคุณชอน อ่ะคุณชอนเอามือมา ฟืดอุ้ย
<laughs>
คุณชอนเอากี่กล่อง
เยอะเลย
สามเลย อ้าว กินให้หนำใจ อันนี้ยังไม่ได้ตัดค่ะคุณชอน คุณชอนอย่าเช็ดเสื้อผ้า คุณชอนลืมอะไร ลืมใส่อะไร คุณชอนลืมใส่อะไร ผ้ากันเปื้อนนะครับ เราสองคนลืมใส่ผ้ากันเปื้อนต้องขออภัย
ให้หมดเลยนะ
โอเคหมดแล้วจ้า ต่อไปแล้วก็ตวงอะไรครับ โอ้ของใหม่ของใหม่
น้ำซุป
ยังไม่ได้แกะเลยครับของใหม่
ของใหม่ของใหม่ของใหม่
ของใหม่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 
ของใหม่
เอาสัก15 ml
เปิดได้ไหมเนี่ย
อ่ะอ่ะอ่ะคุณชอนค่อยๆบีบ พอแล้วครับ
เย้ย
วืด
ต่อไป
อันนั้นใส่น้ำผึ้งครับทีนี้ อันนี้เรียบร้อยใส่น้ำผึ้งเปิดมาเลยครับ
ฉันตาเทเอง
อ่ะอ่ะเอาน้ำผึ้งใส่ 20 ml พอแล้วครับ
ไม่เยอะ
อ่ะปิดฝาเลยคุณชอนปิดฝา
แล้วหนูอันนี้หนูจะเทเองนะ เทไม่ได้
โอเคหมดแล้วครับ ต่อไป ปิดฝา
ฝาแล้วก็ปั่นเลยนะ
แล้วก็ปั่น อย่าเพิ่งหมุนปั่นนะครับ อันนี้เอาออกไปก่อนครับ เข้าล็อกแล้วยัง
มีอุปกรณ์แค่นี้เอง
แค่นี้เองครับ ต่อไปหมุนปั่นเลยนะ เริ่มเลยนะ
โอ้ย อ้า
พอยัง
หน้าหนู ใส่หน้าหนู
น่ากินมาก สีสันสดใส พอแล้ว อุ้ย ตกใจหมดเลยคุณชอน คุณชอนทำแบบนี้ไม่ได้นะ เวลาที่คนอื่นกำลังทำอยู่แล้วไปหมุนบังเอิญว่าฝาเปิดอย่างนี้มันจะพุ่งตูมเป็นลาวา โอ้ ไม่ไหวเลย
เป็นลาวาสีเขีย่วเลยเหรอ
ใช ใช่ต่อไปเปิดเหยือกครับ
ลาวาสีเขียว
โอ้คุณชอนคุณชอนเอาช้อนมาชิมก่อนไหม
ไม่
ไม่ชิมก่อนเหรอ
ไม่ชิมมันไม่อร่อย
เผื่อรสชาติจะเป็นยังไงเดี๋ยวขอชิมก่อนนะ เข้มข้นมากเลย
ไม่ กลิ่นมันหอมมากเลย น้ำเขียวเลย
อร่อย อร่อยมาก
เหมือนน้ำเขียวเลย
คุณชอนก็จะขอชิมนะครับ มันเข้มข้น เป็นไงครับ
ไม่อร่อย
ชอนยังไม่เคยกินอะโวคาโดใช่ไหมอ้าวไปไหนแล้วครับ
น้ำเหมือนน้ำเขียวเลยทุกคน
เออเหมือนน้ำเขียวเลยครับ ต่อไปก็เทใส่เหยือกนะครับ
ใส่หยด ก่อน
ใส่เหยือกไว้ใส่ตู้เย็นกิน คุณชอนเปิดเหยือกหน่อยครับ เอาแล้วก็วางฝาไว้
เจ็บเจ็บ
โดนปากคุณชอนเหรอ
ใช่
เอาระวังนิดนึง อ้าวเทเลยช่วยกันเทค่อยๆนะค่อยๆนะ
หมดเลยนะ
หมดเลย ปื
อมยาวมาก
ด ปืด
มันมีแค่นี้หรอ
แค่นี้ พอคุณชอนคุณชอนพอก่อน เดี๋ยวค่อยเอาไอ้ที่ปาดมาปาด แล้วก็ คุณชอนไม่เช็ดไม่เช็ดหรือว่าคุณชอนไม่เอาต้องเอามา ทีนี้ปิดฝาครับคุณชอน ปิดฝาแล้วเราก็ได้น้ำอะไร
น้ำเขียว
เอ้ย น้ำอะโวคาโดปั่นใส่นมอัลมอนด์ครับ หวานมัน
แต่ว่ามันเหมือนน้ำเขียวมากเลย
มันเหมือนน้ำเขียวนอกเลย คุณชอนทำให้ใครทานครับ
คุณแม่ กับป๊าป๊า
ให้คุณแม่กับป๊าป๊าน่ารักจังเลยหอมแก้มหน่อย
กับพี่คิว
ให้พี่คิวด้วย โอเค
กับพี่เป้
พี่เป้งด้วยโอเค บ๊ายบายครับเวลาเจอกันใหม่ ดีต่อสุขภาพนะครับ
ใส่แก้วให้แม่
กลับมาใหม่ครับคุณชอนบอกว่าใส่แก้วให้แม่ชิมดู
ใส่แก้วให้แม่กิน
ครับให้แม่กินปืด
โอ้ยเอาแก้วไว้ก่อน
ชิมไงไม่ใช่ของจริงคุณชอนแม่จะกินเหรอ กินไหม อือหือ มีประโยชน์อะไรครับ อร่อยมาก
หอม หอมน้ำปลาไหลแล้ว
อืม